เอามือหยิบใส่ด้วยครับกว่าเสร็จแล้วก็เอามือหยิบนั่นและเออเก่งจังเลยเก <Yeah. S 1> ็บยังไม่เสร็จไปเก็บให้เสร็จก่อนไปเก็บให้เสร็จกันเร็ว ไม้กวาดด้วยไม้กวาดไปเก็บเต่็แล้วแม่บอกว่าจะสะ เลนเทอร์หน่อยก็ว่าเป็นเก็บใส่ตะกก้าให้หมดมเก็บรถสีแดงด้วยรถสีแดงงี้นี่ด้วยอเอาเาเบาเอาตะกก้าไปเก็บตรงนั้นเอาไม้กวาดไปเก็บก่อน เอากวาดไปเก็บที่เดิมไม่กวาดไม่กวาดเราไปเก็บที่เดิมเลยไม่กวาดเราไปไว้ตรงไหนยกตะกร้าไปยกตะกร้าไปตั้งตรงโน้น แล้วก็ไปเก็บยกไปหมดเลยนั่นแหละเออเก่งจังเลยเอาไม้กวาดไปเก็บด้วยไม้กวาดไปเก็บเออเอาไปเก็บตรงไหนนั่นแหละเอาไปวางเก็บสิเออ in yeah.